ตอนนี้นะคะ Drone ทั้ง ห้าร้อย ลำนะคะกำลังบินขึ้นสู่น่านฟ้าของจังหวัดกระบี่เพื่อโชว์ความอลังการสุดยิ่งใหญ่ให้กับพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ชมกันค่ะ โอเค มาแล้วนะคะ Drone ตอนนี้ค่ะ ในค่ำคืนนี้นะคะ จะเป็นการแสดงโดรนสุดยิ่งใหญ่ในรอบที่สอง เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ ว่าภาพที่จะขึ้นอยู่เหนือน่านฟ้าของจังหวัดกระบี่จะมีอะไรบ้าง นี่คือการแสดงโดรนสุดยิ่งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ เพื่อเป็นการฉลอง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ปีเมืองกระบี่ค่ะ มาแล้วค่ะ อ้าวพร้อมกันปรบมือต้อนรับโดรนกันหน่อยเร็ว ตอนนี้นะคะ โดรน ห้าร้อย ลำกำลังบินมาพร้อมๆกันค่ะ เพื่อชมความอลังการและความยิ่งใหญ่ สู่สายตาของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกระบี่ และนักท่องเที่ยวค่ะ เราจะมาชมกันว่าภาพแรกนะ คือวัดบางโทงค่ะ วัดมหาธาตุแหลมสักนะคะ ซึ่งอยู่ที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นั่นเองค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ซึ่งที่วัดแหลมสักนะคะ ก็จะมีพญานาคสีฟ้า ที่จะอวยพรให้กับผู้ที่ไปสักการะ ต่อกันด้วยรองแงงค่ะ ศิลปะการร่ายรำของชาวปักใต้และชาวกระบี่ ด้วยจังหวะที่สนุกสนานนะคะ เราไปกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ภาพถัดไป คือภาพ เดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นกันไปเลยค่ะ และภาพต่อมาก็คือ คือ กล้วยไม้เหลืองนารีกระบี่ค่ะ เป็นกล้วยไม้ประจำจังหวัดกระบี่ ซึ่งมีความงดงามชูช่อนะคะ วันนี้นะคะ กล้วยไม้เหลืองกระบี่ค่ะ อยู่บนท้องฟ้าของจังหวัดกระบี่ และภาพต่อมาค่ะ เรามาร่วมลุ้นกันเลยค่ะ ภาพต่อมาค่ะ คือภาพ นี่คือภาพว่าวควายนั่นเองค่ะ การละเล่นนะคะของชาวปักษ์ใต้ค่ะ ว่าวควายค่ะถือได้ว่านอกจากจะเป็นการเล่นแล้วยังเป็นศิลปะวัฒนธรรมของชาวกระบี่และชาวปักษ์ใต้ค่ะ และเราจะต่อกันด้วย อ่าเรามาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ ได้แก่เรือ เอ๊ะเห็นเป็นเรือนะคะ เรือหัวโทงนั่นเองค่ะ เรือหัวโทงนะคะที่คอยรับส่งนักท่องเที่ยว และคอยมอบความสุขให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ เราจะมาต่อกันด้วย ภาพอะไรคะ ตอนนี้นะคะ Drone กว่า ห้าร้อย ลำค่ะ อ่า เรามาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันก็คือ คนกรีดยางนั่นเองนะคะ อาชีพที่อยู่คู่กับเราชาวใต้นะคะ เป็นภาพวิถีชีวิตที่เห็นจนชินตาของชาวใต้นั่นก็คือการกรีดยางพาราค่ะ เมื่อมีการกรีดยางพาราแล้วก็จะต้องมี มีอะไรคะ ภาพต่อมาก็คือ ต้นปาล์มน้ำมันนั่นเองค่ะ จังหวัดกระบี่ของเรานะคะ มีการปลูกปาล์มน้ำมัน ถ้าเกิดว่าใครเดินทางมาจังหวัดกระบี่นะคะ โดยเครื่องบิน เมื่อมองลงมาในจังหวัดกระบี่ก็จะเห็นได้ว่าเต็มไปด้วยต้นปาล์มน้ำมันค่ะ และภาพต่อมากันเลยดีกว่าค่ะ ภาพต่อมาที่เราจะได้เห็นไปพร้อมๆกันนะคะ เป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวหลายหลายคนชื่นชอบ นั่นก็คือการดำน้ำใต้ท้องทะเลนั่นเองค่ะ เพื่อร่วมชมปะการังนะคะ และก็ปลาหลากสีที่แหวกว่ายอยู่ในท้องทะเลของจังหวัดกระบี่ค่ะ สวรรค์แห่งนักดำน้ำนะคะ หมู่เกาะพีพีนั่นเอง และบริเวณปากแม่น้ำของจังหวัดกระบี่แห่งนี้นะคะ เรามักจะเห็นสิ่งนี้ แหวกว่ายให้พวกเรานักท่องเที่ยวได้ชมกันอยู่เสมอ นั่นก็คือ น้องโลมานั่นเองค่ะ ซึ่งในทุกๆปีนะคะ น้องก็จะมาแหวกว่ายให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นบริเวณปากแม่น้ำของจังหวัดกระบี่นั่นเอง โลมานะคะ โลมาสีชมพูค่ะ วันนี้โลมาสีฟ้าอยู่บนท้องฟ้าของเรา และสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะ จะขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการสนับสนุนนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ และก็องค์กรภาคส่วนต่างๆนะคะ ที่ให้การสนับสนุนร่วมสนับสนุนนะคะ ให้การแสดงในครั้งนี้นะคะ ได้ออกมายิ่งใหญ่ตระการตา และก็ออกสู่สายตา พี่น้องประชาชนค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้ร่วมให้การสนับสนุนนะคะในหลาย ๆ ภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกระบี่ค่ะ สภาวัฒนธรรม พัฒนาชุมชนจังหวัดกระบี่นะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ เทศบาลเมืองกระบี่นะคะ รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ชมรมต่างๆค่ะ ขอบคุณท่านสสกิติกิติพรกุลนะคะ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกระบี่เขตหนึ่งค่ะที่ให้การสนับสนุนนะคะร่วมสนับสนุนการจัดแสดงโดรนในครั้งนี้ค่ะ เป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมงาน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ปีเมืองกระบี่ และอีกหนึ่งท่านค่ะ ท่านสสธีรเดชตั้งมั่นก่อกิจนะคะ ท่านสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองนะคะโกหนึ่งแล้วก็โกมอค่ะค่ะ และอีกหนึ่งท่านที่ขาดไปไม่ได้อ่าวันนี้โดรนแปรอักษรนะคะค่ะ ขอบคุณโกสุดค่ะ สสสุริพงษ์เกี่ยวข้อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกระบี่เขตสามนะคะ ทั้งสามท่านเป็นผู้ร่วมให้การสนับสนุนการแสดงโดรนในครั้งนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงโดรนในครั้งนี้ค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะคะเป็นไงกันบ้างคะ สวยงามงดงามมากๆเลยค่ะ และสำหรับพรุ่งนี้นะคะ จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ของการจัดงาน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ปีกระบี่เบิกฟ้า ยลเมืองศิลป์วิถีถิ่นชุมชนนะคะ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะคะ การจัดนี้นะคะ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกระบี่กระทรวงวัฒนธรรม สภาวัฒนธรรมจังหวัดกระบี่นะคะ